ตอนนี้สามล้อก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม มีไฟเลี้ยว ตอนนี้ยังไม่ได้ทำฝาท้ายนะครับมีแต่ มีแต่กระบะข้างอย่างเดียว เกียร์เป็นเกียร์สโลว์นะครับ ยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะรีวิว ตอนขี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง